อันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุดภูเก็ต GPS ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย 0844413506 นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket GPS ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมี 2 ช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึง สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม มานำเสนอตัวช่วยของท่านที่ชอบตกปลาตัวช่วยสำหรับท่านที่ชอบตกหมึก ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์หรือทางกลุ่มประมงพื้นบ้านในการหากุ้งหาปู มีคำถามนอกเหนือจากของนักตกปลาของกลุ่มประมงเฮ้ย ซาวเดอร์หาปูเห็นปูได้หรือ ผมไม่ได้นำเสนอว่ามันเห็นปู แต่ต้องบอกว่าการเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝูงปลาฝูงกุ้งมันจะอยู่เป็นก้อนแต่ปูมันสามารถลอยขึ้นมาผิวน้ำได้ไม่ได้แต่การอยู่อาศัยของมันตามธรรมชาติมักจะอยู่ไม่ได้เป็นฝูงและมักจะคลานเกาะติดกับพื้นซาวเดอร์เห็นไหมเห็นแต่เราไม่สามารถแยกได้แสดงว่าเราไม่ได้มานำมาดูเชื้อแบบการดูเชื้อกุ้งหมึกหรือปลาแต่เราจะดูที่อยู่อาศัยของมันแทน ได้แน่นอนนะครับต่อเรื่องของงานตกปลานะครับตัวนี้นะครับชื่อรุ่น SIMRAD CRUISE นะครับเป็นทั้ง GPS แผนที่ประมาณการคือไม่ละเอียดมากแต่มีมาให้แล้วโดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ค่าตัวเลย ประหยัดมากกว่า นะครับที่สำคัญประกัน2 ปีเต็มไม่ตัดนะครับ ซึ่งตัวนี้มีช่องใส่การ์ดแสดงว่าเราสามารถ Copy หมายกันได้หรือท่านเป็นลูกค้าผมก็สามารถลงหมายให้ได้นะครับนี่เป็นโหมดสาธิตนะครับไว้ซ้อมมือที่บ้านมันเลยตัดเป็นโหมดโฆษณาต่อ โหมดซาวเดอร์ของ SIMRAD เอกลักษณ์เด่นตัวนี้เน้นหนักมากกับการให้ข้อมูลความละเอียดสูงของซาวเดอร์ในตัวเริ่มต้นของเขานะครับ ซึ่งสำหรับท่านตกปลามือใหม่มือเก่าอะไรก็ตามนี่คือตัวช่วยสังเกตเทคโนโลยีรุ่นใหญ่เท่านั้นถึงจะให้เป็นแบบลูกบิดในการซูมมาอย่างนี้ที่สำคัญมันมีฟังก์ชันช่วยตัวช่วยอีก คือการเปิดเสียงเตือนปกติท่านก็เห็นแล้วว่าซาวเดอร์มันก็มีเสียงติ๊ดตัดติ๊ดตัดไปแต่ SIMRAD มาเหนือให้เสียงออกมาชวบ3เสียง ปลาเล็กปลากลางปลาใหญ่ให้เสียงที่แตกต่างกันทำให้ท่านเข้าใจในการสื่อสารอุปกรณ์ว่ามันเจออะไรและมันร้องเตือนนะครับสักครู่นะครับ มันให้ชื่อว่า Fish ID ก็คือ เสียงของปลาปลาเล็กเสียงเบา ปลากลางเสียงก็ดังขึ้นมาปลาใหญ่เสียงดังมาก ทำให้ท่านไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าจอตลอดเวลาท่านก็รู้ว่าเรือเราไหลมาสู่ตำแหน่งของ ตรงนี้มีปลาเล็กมีปลาใหญ่นะครับหรือของกลุ่มบางท่านที่หัดตกปลาเก๋าตีปลาเก๋า เรื่องเหยื่อนี่ผมไม่ชำนาญนะครับต้องผมบอกเลยว่าผมไม่ชำนาญแต่มันสามารถทำช่วยท่านได้ไม่ว่าท่านจะใช้เหยื่อประเภทลิ้นหรือเหยื่อจิกเคาะลงไปหลากหลายเหล่านั้นท่านรู้อยู่แล้วและท่านมีความรู้ดีกว่าผมมากนะครับตรงนี้ผมไม่ขอพูดเรื่องของเหยื่อแต่ผมเพียงแค่นำเสนอว่าส่วนหนึ่งผมก็คือชอบตกปลาอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับ ทีนี้ การตกหมึกการตกหมึกชายเกาะควางออกไปสุ่มซาวเดอร์อาจจะมีบทบาทน้อยแต่ GPS มีบทบาทในการไหลเรือวันนี้ลมมาได้ลมไม่ได้การไหลเรือก็จะมีการไหลเรือที่ทิศทางต่างกันรอบแรกไหลพลาดแต่ถ้าท่านอยู่หน้า GPS มันเปิดเส้นขี้น้ำได้ พอมันเส้นขี้น้ำได้เราก็รู้ว่าการไหลเรือแต่ละรอบเรือเราไหลไปไหนบ้าง ทำให้รอบสองยังไงก็ไหลตรงเป๊ะ ไหลตรงเป๊ะเลยนะครับต่อของซาวเดอร์ขอไปที่ข้ามช็อตนึกได้พอดี พอเรื่องของซาวเดอร์นะครับ เมื่อมันเป็นตัวช่วยนะครับ การตกหมึกแบบ trip run เลยมีผลมากว่าเมื่อเราเจอเชื้อหนึ่งหลักการไม่ต้อง เทคโนโลยีมีการนำเสนอให้ง่ายแต่สาเหตุเอ๊ะทำไมต้องดูเชื้อเพราะหมึกมันหากินกับเหมือนสิ่งมีชีวิตอื่น ของใหญ่กินของเล็กแสดงว่าจุดนั้นต้องมีลูกปลาเล็กๆอยู่ด้วย สังเกตเลยเหมือนกับคนที่หาปลาอินทรีเราต้องหาฝูงปลาที่อยู่ตามดอน พอมีฝูงปลาด้วยวัฏจักรฝูงปลากลุ่มหนึ่งก็คือก้อนคาวก้อนหนึ่งในทะเลที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาทำให้นักล่าไม่ว่าจะเป็นปลาก็ตามสิ่งเหล่านั้นสังเกตเมื่อเราเจอปลาเล็ก โอกาสเจอปลาใหญ่มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับสังเกตได้เลยนะครับเราก็มีตัวช่วยนี่หมดโฆษณาเข้าไป เราก็มีตัวช่วยนะครับ ทำให้เราตัดสินใจเลือกจุดยุทธศาสตร์ในการลงไปที่สำคัญ เหยื่อที่แบรนด์ราคาก็ไม่ถือว่าธรรมดานะครับหรือจะมีของก๊อปนู่นนี่นั่นแล้วแต่ก็คือเราซื้อมาด้วยน้ำเหงื่อน้ำเคยทั้งสิ้นเราก็เลยเลือกจุดที่เป็นหินบางหน่อยไม่โค้งเราก็ลองได้เพียงแค่เราต้องการเชื้อแสดงว่าเวลาเราต้องการเราจะเอาเหยื่อลงไปที่หินหรือเอาไปที่เชื้ออยู่ คำตอบที่ดีสุดเราจะเอาเหยื่อไปให้ตรงเชื้อให้ได้มากสุดถ้าไปหาหิน เกี่ยวหินไม่ได้ตัวเสียของนู่นนี่นั่น ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้ท่านก็จะมีอะไรว่าโอ้โหเหยื่อเพิ่งถอยมาเลย ไม้แรกดอกแรกเอาเลยครับ หินเสียของเสียเวลาเสียดายเราก็เลยใช้เทคโนโลยีในการมองเห็นว่าเหมาะไหมที่จะลงเอ๊ะดูไม่ค่อยละเอียดเลยอัดเข้าไป เอ๊ะละเอียดไม่พออัดเข้าไป เฮ้ยยังละเอียดไม่พออัดเข้าไป อัดได้ถึง5ล็อกเพื่อจะนำเสนอรายละเอียดที่เล็ก นำมาให้ใหญ่ให้เราตัดสินใจได้ นี่คือข้อดีของซาวเดอร์รุ่นใหญ่เทคโนโลยีท็อปเท่านั้นถึงจะมีลูกบิดตัวนี้ขึ้นมาแต่ตัว SIMRAD เริ่มต้นให้มาแล้วนะครับ ต่อของกลุ่มตกปลาเก๋าข้อดีอย่างไรเราเห็นเชื้อนะครับเราเห็นเชื้อจริงแต่แดงแดงเขียวเขียวอะไรกันแน่ มันดูยากทำให้เรารู้สึกโอ้ยมันยากแยกยากเหลือเกินเทคโนโลยีที่ท่านจ่ายมันทำให้ท่านดูง่ายสักครู่ครับผม เราตัดพื้นทะเลพื้นดินให้เป็นสีดินโอวัลตินไปเลยอะไรที่เป็นสีเข้มนั่นคือเชื้อทั้งหมด แต่สังเกตเลยพอจอพื้นขาวเราค่อนข้างจะดูเอ๊ะมันดูยาก กดเมนูเล็กนะอันนี้เมนูใหญ่เนาะนี่เมนูเล็กกดเมนูเล็ก เลื่อนลงมานะครับเปลี่ยนสีหน่อยเพราะสีหลักๆอันนี้อยู่ที่ชอบเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นดำหรือพื้นน้ำเงินเอาผมเอาพื้นดำก่อน ดูง่ายไหมครับ พื้นน้ำเงิน ดูง่ายไหมครับ พื้นขาวดูง่ายไหมครับ ง่ายยากคนเราชอบต่างกันท่านคือเจ้าของท่านเลือกได้ทั้งหมดแต่เหมือนผมชอบสีดำท่านชอบสีไหนไม่ถือว่าผิดเพราะเราชอบต่างกันเอาผมขอเป็นสีดำทีนี้พอเป็นพื้นฉากหลังดำเชื้อต่างๆที่เราเห็นสังเกตครับมันจะเห็นง่าย ทำให้เราวาดการคำนวณการประมาณการได้เลยว่าของไม่ของนะครับ การลากปลา NC วิ่งเรือไปปั๊บเปิดทั้งคู่ อุ้ยเจอเชื้อปลาฝูงปลาเล็ก mark เก็บไว้ก่อนปุ่มเดียวเสียวเลย mark แล้วสังเกตไหมครับ mark แล้วกดทีเดียวจบ ปล่อยเรือวิ่งธรรมดาปั๊บเราก็สามารถวิ่งเรือกลับมาที่เดิมได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้ปลายเบ็ดทับเชื้อ ถูกไหมครับ ปลายเบ็ดเข้าไปหาเชื้อเพิ่มโอกาสที่จะให้ปลากัดเหยื่อ ประเภทเหยื่อก็มีหลากหลายประเภทเนาะอยู่ที่ชอบอยู่ที่ชอบว่าเราชอบยี่ห้อไหนแบบไหนสีไหนส่วนใหญ่แล้วการตัดสินใจเหยื่อผมมั่นใจเลยยกตัวอย่างผมก็ไม่ได้ดูยี่ห้อไม่รู้ว่ากินดีไหมโอ้สีนี้สวย เราชอบเราก็พยายามใช้เหยื่อตัวนั้นให้มันเต็มที่โอกาสที่น็อกที่กัดสูงแน่นอนนะครับนี่คือ SIMRAD นะครับที่เหลืออยู่ความชอบนะครับการสั่งซื้อต่างๆนะครับ ถ้ามาทาง TikTok ให้กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เป็นหลักจะมีแอดมินดูแลนะครับทาง YouTube นะครับก็จะรับ ทักมาใต้คลิปนี้ผมจะปักแอดมินเนี่ยจะลงลิงก์ไว้ที่ท่านสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นอกเหนือจากนี้เพราะมันคือการอธิบายแบบย่อๆเบื้องต้นรับอุปกรณ์ไปแล้วผมจะมีอะไรที่แตกต่างมากกว่านี้ ซื้อที่นู่นซื้อที่นี่ที่นั่นไม่ว่ากันอยู่ที่ชอบแต่รับกับผมครบเครื่อง สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม